ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะคะวันนี้สามีไปหาหมอฟันนะคะยังไม่กลับมานะคะก็ สักพักก็คงใกล้ถึงบ้านนะคะมาดูกันค่ะว่าครัวคุณภีมทำอะไรทานกันเย็นนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็เหลือแกงเขียวเออไม่ใช่แกงเขียวแกงแดงอยู่ตรงนั้นนะคะ อุ๊ปส์ฉันเห็นปลาทูจะทำต้มยำปลาทูนะคะก็จะมีข่าใบกะเพราไทยเลยนะคะขิงข่าตะไคร้พริก เลือดเปื่อยใบมะกรูดใบมะกรูดเห็นตามนั้นนะจ๊ะ สามีคงไม่กินกินเองสองตัวแล้วก็เมนูที่สามีเห็นแวบๆเว้ย น่าเอากุนเชียงมาทำอะไรดิฉันจะทำผัดกะเพรากุนเชียงค่ะใครเคยกินบ้างคะฉันไม่เคยค่ะก็มีแค่นี้ค่ะเท่าที่เห็นแล้วก็เครื่องซอสนะจ๊ะ เอช ดี นะคะซูม ซูมปลาทูตาแดงแดงนะคะสดมาก ค่ะต่อไปนะคะมันเริ่มเดือดนะคะพี่มันก็ใส่ขิงนะคะตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ น้ำปรุงน้ำปรุงใครจะปรุงรสยังไงก็ปรุงไปนะคะคล้ายๆกับการทำต้มอะไรนะโป๊แตกนั่นแหละค่ะแล้วก็พริกขี้หนูนะคะทุบนะคะนี่จะใส่ลงไป แล้วก็หอมแดงนะคะ ที่จริงเขาใช้หอมแดงเป็นลูกเนาะ ทุบแต่พี่ไม่มีเป็นลูกเล็กนะคะก็เลยต้องใช้อย่างนี้แทนนะคะโอเคค่ะ อ่ะโอเคค่ะลืมปิดกล้องนะคะไปล้างมือก่อนปวดแสบค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนใช้หม้อแบบ เอช ดี นะคะ มันเป็นกระทะนะคะแต่ดิฉันดูเป็นหม้อนะคะเลยเห็นแบบ เอช ดี นะคะตรงนี้ก็ใส่เลยต่อแล้วคะทีนี้ แล้วก็ต้องมาชิมน้ำซุปก่อนสิคะ หากทัพพีแป๊บนึงข้าวสุกผัวยังไม่กลับค่ะตอนนี้ก็ปิดไฟไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอสามีใกล้ถึงก่อนนะคะค่อยคลุกนะคะแต่ขั้นตอนการทำนะคะเราต้องต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะแล้วก็ค่อยใส่ปลาทูนะคะเพื่อจะไม่ให้คาวนะคะคาวไม่เป็นไรค่ะครูก็กินเองนั่นแหละเนาะ <laughs> ทางจะเริ่มเดือดแล้วนะคะพี่ก็ใส่มะเขือเทศลงไปต่อนะคะ สามี on the way แล้วค่ะ มะเขือเทศให้สุกนะคะพี่ไม่รอมากนะคะใส่ผักพวกนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวใบกะเพราก็ใส่ทีหลังนะคะ โอเคค่ะ เราก็เปิดน้ำมันรอเลยนะจ๊ะตอนนี้เปิดไฟนะให้มันร้อนต่อไปนะคะก็กระเทียมกับนั้นนะคะลงเลยนะจ๊ะ อือฮึ ผัดไปนะคะให้มันหอมๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วจ้ะสักแป๊บหนึ่งให้มันสุกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะต่อไปนะคะเดือดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปลาทูลงเลยนะคะ เห็นไหมคะหม้อแบบ เอช ดี มันจะเลิศตรงนี้แหละค่ะ โอเคค่ะโอเคนะจ๊ะเจอกันจ้ะ ต่อไปนะคะพี่พิมก็จะใส่ พริกนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะกุนเชียงลงไปเลยนะคะ อือหือ ก็เบาไฟนิดนึงนะคะ มันก็จะใส่ โอ้โหมันชาค่ะ น้ำปลา โอเคค่ะ ต่อไปเราก็เติมน้ำปลานะคะในนี้ ใครจะใส่เกลือก็ได้นะคะ เปิดไฟอีกนิดนึง แซ่บแบบ เอช ดี ต่อไปค่ะ ต้นหอมนะคะ แตะ แซ่บ ต่อไปนะคะ เราก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบเยอะมากค่ะ พี่พิมชอบใส่นะคะ อันนี้เราก็อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ ใส่ อันนี้ลงไปด้วยนะคะ ชอบกินค่ะ อย่าตกใจค่ะ กะเพรานะคะ อร่อยค่ะ พี่ฝนบอก โอ้ตายแล้ว ทีนี้มาบ้านกูทีนึงมันผัดอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ น้องชอบกินมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ อือหือ เราต้องให้ได้ flavor นะคะ อือหือ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟนะคะ ส่วนนี้เราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาจานนี้นะคะ อือหือ หลังจากที่ปิดไฟทำอะไรคะ บีบมะนาวอ้อล้อลงไปนะคะ คิดคำพูดของพี่แต่ละวันไปอย่างนั้นนะ ของน้องพีมแต่ละวันไปนะคะ มะนาวคงไม่เปรี้ยวเหมือนบ้านพี่ฝนนะคะอันนี้ อือหือ อือหือ ชิมสิ แซ่บแบบไหน โอ้เลิศแท้ นี่ค่ะกับข้าวนะคะ อาหารเย็นนี้นะคะ อันดับแรกมา Can you get me the bigger one? This one the baby one. ค่ะ ขอชิม No, that one, no, that one for the soup. อือหืออืม กะเพรากุนเชียงรสค่ะ อือ ออกหวานหวานปลาแรมปลาแรม เลิศ ไปนะคะ ต้มยำนะคะ thank you นี่ค่ะ อือปลาทู อืม อืม ดาวมาก จิตจ้า โฟกัสที่กินนะคะ ไม่ต้องโฟกัสที่อาหารนะคะ โฟกัสตอนทำไปแล้วค่ะ อืม อืมแกงเผ็ด เห็นไหมค้างคืนแล้วมันจะแบบว่าเข้าที่เข้าแบบอะไรเยอะกว่า อืม ค่ะ ดูกะเพราสิกะเพราไทยนี่มันต้องอืมมาอยู่แรกๆฝรั่งบอกโหระพาเป็นกะเพราไทยไม่ขึ้นนะฮะ ก็กะเพราเหมือนกันแหละแต่บ้านฉันเรียกโหระพา อืม อืม อาปากแบบ เอช ดี Enjoy มากเลยอร่อย ไม่ข้าวเลยค่ะต้ม อืม Love you ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปขายของต่อเลยนะคะ